และนี่คือตำราและเทคนิคแนวทางการเล่น Nakroth ยังไงให้เก่ง ทั้งแนวทางการเลือกใช้ rune ไอเทมและพลังแฝงตามสถานการณ์ต่างๆ โดยจะมี trick และเทคนิคการเลือกใช้อย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิค และวิธีการเล่น Nakroth ยังไงให้เก่ง รวมไปถึงการเลือกใช้ rune ไอเทมและพลังแฝงตามสไตล์ของผู้เล่น โดยถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โดย Nakroth เป็นฮีโร่เพศ assassin ที่ปัจจุบันเนี่ยจัดได้ว่าเป็นฮีโร่ในตำแหน่งของ jungle ที่อยู่ในระดับ top tier เลยก็ว่าได้ โดยตัวของ Nakroth เนี่ยมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของ mobility ที่สูงมากๆทำให้ตัวของ Nakroth เนี่ยเป็นตัวที่เดินเกมได้เร็ว โยก map ได้เร็ว อีกทั้งยังมีความสามารถในการเข้าออก fight ได้รวดเร็วมากๆนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับที่สามารถเข้าถึงแผงหลังของศัตรูได้อย่างง่ายดายเรียกได้ว่าตัวของ Nakroth นะเป็นฮีโร่ที่ครบเครื่องมากๆเลยนะครับถ้าเราเล่นช่ำชอง โดยเราจะไปเริ่มที่ rune ไอเทมและพลังแฝงของ Nakroth ก่อนเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหา ID skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตาม 200,000 ขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะโดยเรื่องของ Nakroth เนี่ยผมจะเลือกใช้ไว้ทั้งหมด 3 เซต ซึ่งแต่ละเซตเนี่ยก็ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไป โดยแต่ละเซตเนี่ยก็แบ่งออกเป็นดังนี้ โดยเซตที่1เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Rampage 6 เม็ด Rage 4 เม็ด Excalibur 10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ ซึ่งแต่ละ rune ของ Nakroth เนี่ยผมจะเป็นแค่ช่องสีแดงเท่านั้นนะครับ ช่องสีม่วงและช่องสีเขียวเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลย rune ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น rune cri นะครับประกอบด้วย Rage 10 เม็ด Excalibur 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ด ในส่วนของ rune เซตที่3เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย Onslaught 10 เม็ด Excalibur 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดนะครับ ซึ่งแต่ละ rune เนี่ยก็ใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ โดย rune เซตที่1เนี่ยที่ประกอบไปด้วย Rampage 6 เม็ด Rage 4 เม็ด Excalibur 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดเนี่ยผมจะใช้ในกรณีที่ผมเนี่ยต้องการเน้น 2 1 ป่านะครับซึ่งมันจะแรงมากๆถ้าหากเราได้ดาบคีเรียกได้ว่าแรงกว่าทุก rune ของ Nakroth ที่มีเลย แต่ข้อเสียของ rune นี้เนี่ยในช่วงต้นเกมเนี่ย damage จะเบามากๆนะครับดังนั้นทางเล่น Nakroth rune นี้เนี่ยก็ต้องเน้นในการฟาร์มและหาเงินให้ไวที่สุดนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดาบคีถ้าหากได้ดาบคีเมื่อไหร่เนี่ย rune เนี่ยจะเป็น rune ที่เล่นมันมากๆเลยนะครับในส่วนของ rune เซตที่2เนี่ยที่ประกอบไปด้วย Rage 10 เม็ด Excalibur 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมให้เป็น rune ที่เสถียรที่สุดของ Nakroth นะครับเพราะเนื่องจากเป็น rune ที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ rune เนี่ยเล่นได้แทบทุกตาเลยนะครับในส่วนของ rune เซตที่3เนี่ยที่ประกอบไปด้วย Onslaught 10 เม็ด Excalibur 10 เม็ดแล้วก็ Dragon Claw 10 เม็ดเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยจะหยิบมาใช้ในกรณีที่ผมเนี่ยต้องการเล่นเกมนะครับเพราะเนื่องจาก rune นี้เนี่ย damage ช่วงต้นเกมเนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าเราใช้ rune นี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องออกดาบขีนะครับแต่จะเปลี่ยนจากสล็อตดาบขีเนี่ยเป็นเครื่องดาบอึดแทน ซึ่งก็ยิ่งทำให้ Nakroth เนี่ยตายยากขึ้นไปอีกนะครับซึ่งข้อดีของ rune นี้เนี่ยต้นเกมเนี่ย damage จะแรงมากๆนะครับโดยเฉพาะ damage แรงสุดๆไปเลย แต่ข้อเสียเนี่ยถ้าเราทำต้นเกมไม่ได้แล้วเกมพังเนี่ย rune Nakroth rune นี้เนี่ยจะเล่นยากมากๆเลยนะครับ ในส่วนของพลังแฝง nakroth เนี่ยผมใช้มา2เซตนี้เลยนะครับ โดยเซตที่1เนี่ยผมจะใช้กับ rune คีและก็ rune Rampage นะครับ ในส่วนของเซตที่2เนี่ยผมจะห้อยเป็นแข็งกับ Gunslinger มานะครับ อันนี้เนี่ยผมใช้กับ rune Onslaught นะครับ ซึ่งผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นความถนัดส่วนตัวเท่านั้น ในส่วนของไอเทมเนี่ยผมก็ใช้เป็น3เซตนี้เลย ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกมนะครับ ต่อไปเนี่ยเราไปดูที่ trick การฟาร์มของ nakroth กันเลยนะครับ โดยก่อน buff เกิดเนี่ยประมาณ 27 วิเนี่ยให้ทุกคนทำการ skill 2เลื่อนรอไว้เลยนะครับ จากนั้นเมื่อ buff เกิดเนี่ยก็ทำการกดโจมตีนะครับ จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวกว่าปกติ ในส่วนของการตัดสินใจเนี่ยว่าจะเล่น buff ไหนดีกว่าระหว่าง buff ฟ้ากับ buff แดงเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของการฟาร์มของเพื่อนๆนะครับ จะเริ่มฟ้าหรือเริ่มแดงก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดแต่ถ้ากด solo rank เนี่ยแล้วกลัวเพื่อนจะไม่กัน buff ให้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่น buff ฟ้าก่อนเสมอนะครับเพราะ nakroth เนี่ย buff ฟ้าจำเป็นมากๆในส่วนของวิธีการ combo skill ของ nakroth เนี่ยก็จะมีทั้งหมด2 combo นะครับที่ใช้เล่นได้ยาวๆโดย combo ที่1เนี่ยจะใช้ในการเปิดหรือว่าเติมไฟก็ได้นะครับดูวิธีการ combo คือ skill 2 skill 1กดตีแล้วก็ ultimate นะครับจากนั้นถ้าศัตรูไม่ตายเนี่ยเราสามารถใช้ skill 1ตามได้แต่ถ้าศัตรูตายเนี่ยเราสามารถใช้ skill 1ในการออกจากไฟได้นั่นเอง ซึ่งการเล่นของ nakroth เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าเราควรเก็บ skill ไว้ออก1 skill เสมอ ในส่วนของ combo ที่2เนี่ยจะเป็น combo ที่เราใช้ในการล้วงตัวบางๆอย่าง carry หรือว่า mage นะครับซึ่ง combo นี้เนี่ยสามารถใช้ในการดึง flicker หรือ skill หนีของศัตรูได้ง่ายมากๆเลยนะครับหรือเรียกได้ว่าเป็น combo เอาชัวร์ก็ว่าได้นะครับโดยวิธีการ combo เนี่ยให้ทุกคนกด skill 2จากนั้นกด skill 1งัดศัตรูแล้วกดโจมตีปกติไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่าศัตรูจะ skill หรือ flicker หนีเนี่ยเราก็แค่ใช้ skill 1ตามไปแล้วกด ultimate นะครับซึ่งนอกจากเราจะได้ kill ศัตรูแล้วเนี่ยเรายังได้ skill flicker ของศัตรูด้วยนะครับค่อนข้างคุ้มมากๆซึ่งนี่คือเทคนิคในพื้นฐานการเล่น nakroth นะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบผมมีไฮไลท์ให้ดูนะครับ